เอาล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ฟังเพลงฟังลำฟังเรื่องราวดีๆจากทางรายการเยี่ยมยามถามข่าวของเฮาผ่านไปแล้วเนาะ
ค่ะ
กลับเข้ามานะคะ เว้าจากันคือเก่านะคะ กับสองสาวนะคะพี่ปูพี่หนิงค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องนะคะ ด้วยรักและห่วงใยนะคะฟังเพลงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่น้อง
อืม
เบิ่งทีวีก็มีความสุขนะคะ ฟังวิทยุก็มีความสุขค่ะนะคะ เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง่
แม น
ทุกหม่องทุกบ่อนเด้นะคะ ที่นะคะ
อืม
อ่า ผู้ใดเพิ่นมีอาการเจ็บปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ เพิ่นก็สั่งยา
ค่ะ
ดี แอล ซี ของเราไปกินเนาะ
แม่นค่ะพี่หนิงขา
เออกินแล้วเราก็อยากรู้ตั่วอยากรู้ข่าว
จั่งแม่นขายดีคักซะเดี๋ยวนี้นะคะเออ
<chuckles> ขายดีค่ะ ขายดีเพราะว่าเราจัดส่ง
แม่นค่ะ
นะคะให้ความสะดวกทุกอย่างเดะ
คันซั้นสิว่าสาวบางปูคุยดอก นอนอยู่เรือนเพิ่นก็มาซื้อนำฮอดเรือนซั้นเดะ
<chuckles> สะออนเพิ่นอยู่ค่ะ
มาปลุกซื้อเดะค่ะ ลางมื้อแหม อืมขอบคุณหลายค่ะ
เบิด เบิดบ้าน <chuckles> อั่นสาวบางปูคุมเบิดล่ะบ้าน <laughs> คิดฮอดคิดถึง
จ้ะ <chuckles> จ้ะ <laughs>
เอ่อ เจ็บปวดขึ้นมาก็คิดฮอดคิดถึงแต่สาวบางปูนี่แห
ค่ะนี่ล่ะ
ล้วว่าซั้น <laughs> ค่ะ
นี่ล่ะ ยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี นะคะ
ค่ะ
ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ เบิ่งแยงกันซะต่อพี่น้องค่ะ มันก็บ่ได้แพงเกินไปนะคะ กล่องละ สองร้อยเก้าสิบ คุ้มคุ้มนะคะคุ้ม
คุ้มเด้อค่ะ ประโยชน์หลาย
อืม
เพราะว่าเราได้คัดเอาสมุนไพร
ค่ะ
สิบ ชนิดที่เราคัดสรรมานะคะ
จ้ะ
มีประโยชน์นะคะ สรรพคุณเน้นๆของเราก็คือให้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายของพี่น้องนะคะ
ค่ะ
ผู้ใดมีอาการเจ็บปวดเมื่อยนะคะ ปวดข้อปวดหลังปวดไหล่ปวดบ่าปวดแขนปวดขา
จ้ะ
ปวดสารพัดสิปวด ปวดแอวก็ปวดนะคะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อืม
เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็ปวด
ปวดทุกหม้อง
เสียหญ้าซื่อๆก็ปวด
อือย่างไปซื่อซื่อก็ปวดค่ะ <laughs>
อืม <chuckles> ขาพลิก ขาพลิกค่ะ นะคะ บางคนเกิด เอ่อ อาการต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นเนาะ อิริยาบถต่างๆที่เราแต่ละมื้อเรานี่ล่ะ
ค่ะ อืม
นอนดน
จ้ะ
ก็ปวด
แม่นค่ะพี่หนิง
นั่งดนก็ปวดนะคะ
อืม
พี่น้องนะคะ เอ่อ อิริยาบถต่างๆมันสามารถทำให้เราปวดเมื่อยได้นะคะเลือดไหลเวียนบ่ดีก็ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นค่ะพี่น้องมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเด้
ใช่ค่ะ อืม จ้ะ
ไม่ไม่เลือกเพศ
อืม ใช่
ไม่เลือกวัย
บ่เลือกวัย บ่เลือก
<chuckles>
อั่น น้อยหนุ่มส่ำก่ำพี่น้องขา
น้อยน้อยหนุ่มซุ่มกำอยู่ก็จ่มปวดก็มีเดะ
แม่น เอ้า พี่หนิงขา
นะคะ
อั่น ช่วงเยี่ยมยามถามข่าวเราก็มีเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ อ่า พี่บางปูกับพี่หนิงจะโทรไปหาพี่น้องป้องปายนะ ทาง เอ่อ ลองโทรไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดเบิ่งกันนะพี่หนิงเราสิติดเพิ่นบ่
เอาไปซะมาไกลแท้เนาะ แอล เอนี่เนาะ
นะคะ
อืม นะคะ
<chuckles>
โทรไปหาพี่น้องทาง
ค่ะ
แอล เอ เบิ่งกันร้อยเอ็ดนะคะ <chuckles> กินยาดีแม่นคักอีหลีร้อยเอ็ดก็กินยาดีคักเด้อ
จ้ะ อืม
ดี แอล ซี นะคะเนาะ
กินดีเบิดทุกหม้อง เพราะว่าโรคเจ็บโรคปวดเพิ่นก็เป็นได้ทุกคน
ค่ะ เราเบิ่ง เราเบิ่งยอดสั่งเนาะ ยอดสั่งซื้อเนาะนะคะ
อืม
เออมีทั่ว
จ้ะ
ฮัลโหล
ประเทศ
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ คุณแม่อ่อนหัสโนใช่ไหมคะ
บ่แม่นค่ะ
หือ
ผู้ใดคะ <chuckles>
อันนี้น้องเพิ่นเองค่ะ
โอ
อ๋อน้องเพิ่น
้น้องแม่อ่อน อันนี้โทรจาก อั่นศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล
<chuckles> ตกใจหมด
ดี แอล ซี เด้อ อันนี้ดีเจสาวบางปูกับดีเจพี่หนิงเด้อจ้า
จ้า
ค่ะ อยากถามแหน่ อีแม่อ่อนเลาอยู่เลาะนั่นบ่
<chuckles>
แม่วันไปกรุงเทพค่ะ
โอ้ เลาไปกรุงเทพแล้ว
อ๋อ
อัน
แม่นค่ะ
อันถาม ถามน้องเพิ่นนี่ล่ะซั้น <chuckles>
อันถามน้องได้บ่ค่ะ
ว่าจั่งใด
อันถามเรื่องราวอาการของคุณแม่อ่อนแหม
ได้กินบ่ยา
ก่อนเลาสิกินยา ดี แอล ซี เลาเป็นจั่งใดคะ คือได้สั่งไปกิน
โอ้ เพิ่นก็มาบอกให้ฟังมันว่าเพิ่นไคแหน่เพิ่นดีขึ้นเพิ่นก็เลยซื้อต่อไปแหมอยากรักษามันเซาจั่งซี้น่ะได้ยินว่าซั้นแหมค่ะ
อ๋อ
เอ๊ยซื้อลงฮอด
อืม
แต่ว่าแต่กี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นปวดแล้วบัดเพิ่นเพิ่นมากินเจ้านี้เพิ่นว่าเพิ่นลุกง่ายย่างง่าย
กรุงเทพพู้นแหล้ว ค่ะ เออ อื
อืม
เพิ่นก็
ค่ะ
ม
เลยได้สั่งมากินแหมค่ะบัดเพิ่นก็บอกต่อต่อไปคนก็เลยฝากเพิ่นซื้อนำจั่งซี้
ค่ะ
โอ
แหมจ้ะ
เอ้ อ
อุ๊ยอีแม่อ่อนเดี๋ยวนี้เลาอยู่กรุงเทพว่าติ
จ้า แม่นค่ะ
ป๊าด กินยา ดี แอล ซี แล้วเซาเจ็บเซาปวดได้ไปฮอดกรุงเทพ
จ้า
<laughs>
<laughs>
อา อา ก็ฝากขอบคุณแหน่เด้อสำหรับ อั่น
จ้า
อ่า น้องคุณแม่อ่อนเนาะ อ่า
แม่นค่ะ
อือฮึ
อั่น คุณพี่ชื่อว่าจั่งใดคะ
อ่า คือว่าภูค่ะ ทองภูจ้ะ
ค่ะ อั่น ฟังจักเทื่อบ่รายการสาวบางปูนั่น
ได้ฟังอยู่ค่ะ ฟังเพิ่นก็เพิ่นก็เปิดก็ฟังของเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
จ้า จ้า
จ้า
ๆ ๆ เอา ขอบคุณหลาย
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นกินยานี่นะก็เลยว่าเออลุกง่ายบ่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 อึดอัดบ่อันนี้ปานใดเพิ่นก็ว่าซั้น
ๆเด้อ ค่ะ
ว่าไปจังหันจังเพลมันก็เว้าไม่ออกฟังไม่ออกก็ฝากเพิ่นซื้อก็เลยซื้อให้เพิ่นจั่งซี้
เอ
อื
นะเลยได้สั่งให้เพิ่นไปจั่ง
๊ยซั้นแหล้ว
ม
ซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ ๆ ได้บุญตั่วนั่น
จ้า
จ้ะ อา ขอบคุณหลายค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อั่น โทรไปบ่แม่นอีแม่อ่อนดอก เป็นน้องสาวเลา อีแม่อ่อนเลากินยา ดี แอล ซี แล้วเลาเซาเจ็บเซาปวด ไปกรุงเทพไวไว
ลง <chuckles> ลงกรุงเทพเลย
ซื้อไปขายฮอดอยู่กรุงเทพว่าซั้นโอ้ตาสะออนค่ะๆจ้ะ
<chuckles> ดีเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง ผู้ใดกินแล้ว คันเจ้าของดีมาแล้ว
อืม
เจ้าของดีขึ้นมาแล้ว บ่ บ่อยากอยู่ซื่อซื่อเดะ
จ้ะ อั่น ไปวัดไปวา
อยากบอกคนเดะ บ่อยากบอกคน
ไปวัด เออ ไปวัดไปวาแหมพี่หนิง
ค่ะ
คนก็หลายแม่ออกก็หลายเนาะเทิงผู้หญิงเทิงผู้ชาย
จ้า แม่น โอ๊ยก็สิมีตั่วเนาะ ลุกก็โอ๊ย นั่งก็โอย
อืม เพิ่นก็
ลุกก็เอาก้นขึ้นก่อนแม่ออก
นี่ เพิ่นก็เว้าสู่กันฟังนะคะ
ค่ะ
กินยา ดี แอล ซี เด้อ คันอยากเซา คันอยาก อั่น เซาเจ็บเซาปวดนั่นว่าซั้น อั่น ข้อยกินแล้วข้อยก็ไข้ขึ้นหลาย
<chuckles>
ดีขึ้นหลาย ก็กินตั่วพี่น้อง
เออ เดี๋ยวข้อยสิไปกรุงเทพอยู่นี่ว่าติ
สั่งซื้อกินดีดีนะคะ <chuckles>
<chuckles>
อาขอบคุณหลายค่ะ
นี่ล่ะค่ะ ค่ะ นะ อีพ่ออีแม่เราเบิ่งอยู่ทางบ้านเนาะนะคะ
อา ค่ะ
มั่นใจ
อืม
อุ่นใจได้เลยเด้อนะคะเนาะ
ค่ะ
มีอาการเจ็บปวดตามร่างกายขึ้นมา เจ็บมาโดนหรือว่าเราก็เจ็บ เราก็ปวดนะคะเนาะ
จ้ะ
เออ อย่าปล่อยให้มันทรมานเจ้าของค่ะนะคะ
เราสิต่ออีกจักสายบ่น้อพี่หนิง
อั่นเพิ่นกินดีกันเบิดบ้านนะคะเออ
ค่ะ เออ เดี๋ยวเราต่ออีกจักสายก่อนเนาะพี่หนิงเนาะ อ่า พี่หนิงเว้าไปเว้ากับแฟนเพลงไปเด้อ
อ่าลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งค่ะ นะคะเนาะ รายการของเราโทรหา เยี่ยมยามถามข่าว การโทรไปนี่บ่ได้เตรียมให้ผู้ใดไว้ดอก บ่ได้โทรไปบอกเพิ่นก่อนซ้ำนะคะพี่น้องนะคะว่า
ค่ะ
อ่า สองสาวนี่สิโทรหาเด้อ สิถามข่าวถามคราวก็บ่ได้บอก
บางคน บางคนเพิ่นก็ตื่นเราเนาะพี่หนิงเราก็ตื่นเพิ่นคือกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
มาแบบเซอร์ไพรส์ว่าซั้นเถาะเนาะนะคะ
จ้ะ
โทรไปถามข่าวค่ะ เออ แต่ว่าที่ได้รับข่าวมานี่
อืม
ถามข่าวแล้วได้รับข่าวมานี่ดีทั้งนั้นน่ะค่ะ ประทับใจทั้งนั้นนะ
ค่ะ ประทับใจ
ค่ะ นะคะ
กินแล้วก็เซาปวดว่าซั้น
อันดีใจหลาย อันญ้อนบอกต่อนี่แหม
หือ ติดแล้วไป สวัสดีค่ะ
จ้า
สะ อา ใช่คุณแม่ปัด ระฆังแก้วไหมคะ?
จ้า
ค่ะ อันนี้โทรจากศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี นะคะ ดีเจสาวบางปูค่ะ
จ้า
ค่ะ คุณแม่เรียกคุณแม่ได้ไหมคะ
ได้แล้วเนาะหกสิบกว่าแล้ว
โอ้ค่ะค่ะคุณแม่ค่ะ
อ๋อหกสิบห้า
ค่ะ สวัสดีนะคะคุณแม่คะ
<chuckles>
สาวบางปูอยากถาม อ่า ว่าคุณแม่เนี่ยนะ ก่อนจะมากินยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี นี่คุณแม่มีอาการแบบใดจ้า
มันปวด ปวดมึน ปวดเปียงแอวลงมาข้างล่างนั่นปวดมึนปวดทั้งสองขาเลย
อืม
ค่ะ
อืม
มึนชา
อืม อ่า ฟังจากวิทยุหรือเบิ่งจากโทรทัศน์แม่จั่งได้สั่งกิน
เบิ่งโทรทัศน์
อื
โอ้ เบิ่งโทรทัศน์ช่องหนึ่งสองสามเนาะ
ม
อีแม่สั่งซื้อไปกินจักกล่องละจ้า
จ้ะ หมด หมดจักกล่องแล้วบ่ สี่กล่อง
อืม เบิดสี่กล่อง เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ อาการเจ็บอาการปวดดีขึ้นหลายบ่แม่
มันกิน กินใหม่ใหม่มันก็ คือมันมึนมันลดลงแต่ว่ายาหมดแล้วนี่ยังบ่ทันได้สั่ง
อะสั่งเด้อ <chuckles>
อืมค่ะ ยาเบิดแล้วก็ฟ้าวสั่งเด้ออีแม่ต้องกินอย่างต่อเนื่องเด้จั่งจะเซาเจ็บจ้า
จ้า
ค่ะ ให้ว่าดีขึ้นหลายอยู่บ่แม่
มันก็พอย่างได้แต่ต้องถือไม้เท้า
อืม แต่ก่อนนี่ถือไม้เท้า
จ้า ถือไม้เท้า
ค่ะ
บ่ถือก็ย่างบ่ได้
อืม
อืม แต่ตอนนี้ได้ถือบ่จ้า
ถืออยู่แต่ว่ามันก็ตัวมึนมันก็ลดแห
<chuckles>
อ๋
น่อยู่แต่ว่า
อ๋อ
อ
อ๋อ อีแม่
ยา
อีแม่กินไปเรื่อย ๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวก็ได้ทิ้งไม้เท้าแล้วค่ะ
จ้า
จ้า
ค่ะ อ่า ยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี กินต่อเนื่องได้เด้อแม่เด้อ ปลอดภัยต่อสุขภาพ
จ้ะ
เซาเจ็บเซาปวดกินข้าวแซ่บตั่ว
ว่าสิให้ลูกเขาสั่ง โทรสั่งอีก
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
แม่คะเอ้า
บ่ทันว่าง
คันกินเบิดแล้วก็โทรสั่งเด้อแม่เด้อ
จ้า
อ่ะค่ะ ประทับใจบ่แม่ ประทับใจบ่กับยา ดี แอล ซี นี่ดีคักบ่จ้า
ว่าสิกินเบิ่งต่อเนื่องอีกว่ามันสิเซาบ่
อา ค่ะ อ๋อ
อันตัว
ค่ะ
ค่ะ
ปวดตัวมึนนั่น
จ้า
จ้า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
จ้า
จ้า
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ยาสมุนไพรต้องกินอย่างต่อเนื่องค่ะ
จ้า
นะคะก็อยากจะแนะนำอยู่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อย่างน้อย
อืม
เท่าใด
อย่างน้อยห้ากล่องขึ้นนะคะพี่น้องคะ
ห้า ห้ากล่องเดะถ้าผู้เพิ่นเป็นมาโดน เพิ่นมีอาการปวดหลายเนาะ
เออ ห้ากล่องกับโปรพันสองร้อยบาทนะคะอ่ะเนี่ยพี่น้องขาโทรสั่งเลยที่ฟังที่ชมอยู่ตอนนี้ที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะเบอร์โทรขึ้นตามหน้าจอนะคะอ่ะลูกหลานกระโทษพ่อให้แม่เด้อใหญ่เพิ่นจมเจ็บจมปวดนะคะยาสมุนไพรแคปซูล
ค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะเบอร์โทรมีค่ะ
ดี แอล ซี ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะหนึ่งกล่องสิบแคปซูลสองร้อยเก้าสิบบาทโทรมาพี่น้องนะคะอ่ะพี่นิ้งคะ เราก็พาพี่น้องเราไปผ่อนคลาย ไปฟังเพลง ไปฟังลำ
ค่ะ
ไปเบิ่งตลกซั้นตั่ว แนวเพิ่นมักว่าซั้น
<chuckles>
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจั่งกลับมาเว้ากันอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ได้ค่ะ